สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจอกับเซลล์หนึ่งวันนี้มีรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max V-Cross นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 นะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แถมขับ 4 นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาท ผ่อนต่อเดือน 9,984 งวดนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับรถที่โตรถดีนะคะ ลูกค้าค่ะนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าที่สำคัญนะคะ เป็นตัวขับ 4 นะคะ ดูด้านในแล้วนะคะ เราก็มาดูด้านข้างเหมือนเดิมเลยนะคะการันตีความเดิมกันไปเลยนะคะเม็ดอาร์คเดิมสวยๆอย่างนี้นะคะ อุ่นใจได้สบายใจได้นะคะสำหรับ V-Cross คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะ เป็นเกียร์ออโต้สะดวกสบายนะคะ ลูกค้าค่ะ รางน้ำสวยๆอย่างนี้นะคะ การันตีความเดิมกันไปเลยนะคะ ดูด้านข้างด้านหลังแล้วเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ลูกค้านะน็อตไม่ขยับนะคะน็อตแก้มเราไม่มีแกะคานเดิมๆอย่างนี้แผ่นเพจตึงๆ
Okay.
ซื้อรถมือสองนะคะอย่าขี้เกียจดูได้ดูแกะได้แกะนะคะแต่ของเรามีการรับประกันเครื่องยนต์ให้นะคะ
Okay.
ไม่มีรถซากไม่มีรถสวมไม่มีรถอุบัติเหตุชนหนักนะคะสำหรับ Isuzu V-Cross คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2016 นะคะ ราคา 599,000 บาทนะคะผ่อนต่อเดือน 9,984 งวดนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะคะ ก็มาดูกันได้นะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่เอามารีวิวให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ YouTube นะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ